อากาศหนาวมากทุกคน วันนี้เดิน ชมตลาดนัด ตลาดนัดเหมือนคลองถมที่ประเทศไทยอ่ะ เห็นไหม เยอะมาก
Encantados de presentar a nuestra invitada de hoy en Juntas Podemos. Bienvenida la abogada Francisca Bravo Cox.
โดนวิดีโอ
Bienvenida, Fran. Ah, gracias por estar con nosotros.
พาชมตลาดนัด ต่างประเทศ ของเยอะมาก มีของที่ประเทศชิลีหนาวมาก เยอะ เสื้อผงเสื้อผ้ามือสองมือสองเต็ม คนเดินก็เยอะ
น้อยจะพาทุกคนนะคะมาดูโซนผัก ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผักผลไม้นะคะ แล้วก็มีทุกอย่างเลยเห็นไหมหอมแดงหอมขาวแตงกวงแตงกวาผักตรงนี้เยอะแยะมากนะคะ ตลาด ที่นี่จะเป็นเหมือนตลาดคลองถมที่ประเทศไทยนะคะ ใครที่ดูแล้วนะคะ สงสัยเกี่ยวกับราคานะคะ ผักผลไม้ที่นี่นะคะ ที่ประเทศชิลีสามารถคอมเมนต์บอกพี่น้อยได้นะคะ เดี๋ยวพี่น้อยจะมารีวิวสินค้า ที่ประเทศชิลีให้ทุกคนได้รู้ความเคลื่อนไหวของราคานะคะ ว่าการใช้เงินของประเทศชิลีนะคะ
ส้ม มะนาว
หนึ่งพัน เปโซเท่ากับเงินกี่บาทไทยนะคะ เพราะว่าผักผลไม้ที่ประเทศชิลีนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ นอกจากว่าของนำเข้าถึงจะแพงนะคะ นี่ ผลมงผลไม้ที่นี่นะคะ มีเยอะมากเห็นไหมขายเป็นกระบะใหญ่ๆ แล้วเขาขายถูกมาก เพราะว่าที่ประเทศชิลีนะคะ สภาพฟ้าอากาศของเขานะคะ ดีนะคะ ดังนั้น ผักผลไม้ของเขาจะราคาถูกแล้วก็ เยอะมากๆเลยนะคะ เห็นไหมพี่น้อยพาทุกคนดูนะคะ คนก็จะมาเดินตลาดที่นี่เยอะนะคะ เพราะว่า มันมีผักผลไม้แล้วก็มีเสื้อผงเสื้อผ้าขายเยอะมากนะคะ แล้วก็ขายถูกเป็นเหมือนตลาดนัดบ้านเรานะคะ เขาจะมาขายตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงก็ ตลาดวายนะคะ อันนี้เป็นทางผ่านที่ทำงานพี่น้อยนะคะ ก็เลยเก็บวิดีโอนะคะ มาให้ทุกคนได้ดู ทุกคนเห็นอะโวคาโดไหมเมื่อกี้ ก็ดูไปนะคะ ถ้าใครสงสัยหรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศชิลีนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ บอกพี่น้อยด้วยนะคะ เพจ หรือช่อง YouTube ของพี่น้อยนะคะ เป็นช่องใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจพี่น้อยด้วยนะคะ มีอะไรดีๆ พี่น้อยจะมารีวิวนะคะ เกี่ยวกับสินค้า นะคะ เกี่ยวกับราคาของที่นี่ให้ทุกคนได้รู้สำหรับวันนี้นะคะ
เยอะมาก เป็นทางผ่านเดินไปทำงาน ก็เลย พาทุกคนดู ต่างประเทศก็มีเหมือน ที่ประเทศไทยนะ ขายของข้างทางตลาดนัดเนี่ย เยอะมากเนี่ยเห็นไหมปูพื้นขายแบบนี้เลย เรามานั่งขายตากแดดเพราะอากาศมันหนาว ซื้อปลาตลาดนัดเยอะมาก
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ
เป็นทางผ่านเดินไปทำงาน
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะ
ก็เลย
คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ